สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว น้ำพริกแมงดาตาแดงกันนะจ๊ะ เอา เราก็ได้ทำการสั่ง โอ้ย เสียงฝนไหม นี่จ้าพี่น้อง แกะออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เจ้านี้เพิ่นห่อกันกระแทกให้อย่างดีจ้า ห่อบับเบิ้ลให้ ราคาไม่แพงนะจ๊ะ กระปุกละ 35 บาท แซ่บๆ จ้า สาวโฉมก็ได้สั่งมาสามกระปุกนะจ๊ะ น้ำพริกแมงดาตาแดง ตายายดาว น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่